ตำรวจนำภาพสเก็ตคนร้ายโรคจิตข่มขืนคนชราปิดประกาศตามชุมชน เตือนประชาชนให้ระวังพร้อมแจ้งเบาะแส พันตำรวจโทสุพจน์ กาญจนวิจิตร รองผู้กำกับฝ่ายปราบปรามสถานีตำรวจภูธรบางคนที จังหวัดสมุทรสงครามนำกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจรถยนต์และสายตรวจตำบลนำภาพสเก็ตผู้ต้องสงสัยก่อคดีข่มขืนหญิงชราต่อเนื่องในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาคร จังหวัดนครปฐม และจังหวัดสมุทรสงครามไปแจกจ่ายให้กับประชาชนทั้งในเขตอำเภอบางคนทีและใกล้เคียง รวมทั้งนำไปติดประกาศตามสถานที่ชุมชนต่างๆ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้ระมัดระวัง พร้อมแจ้งเบาะแสผู้ที่มีลักษณะดังกล่าวให้ตำรวจทราบหากพบเห็นไม่ว่าที่ใดก็ตาม พันตำรวจโทสุพจน์ระบุว่าคนร้ายรายนี้ก่อเหตุคดีข่มขืนหญิงชราต่อเนื่องในพื้นที่ 3 จังหวัดรวม 10 คดี เนื่องจาก DNA ตรงกันทุกคดีจึงคาดว่าจะต้องเป็นคนคนเดียวกัน โดยจากการสเก็ตภาพคนร้ายมีลักษณะร่างกายกำยำ ทั้งนี้ทางพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้กำชับให้เร่งคลี่คลายคดีภายใน 7 วันนับตั้งแต่วันที่ 27 มกราคมที่ผ่านมา